สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน มีตำนานกล่าวถึงสมเด็จพระนารายณ์มหาราชว่า พระองค์ทรงมีพระวรกายสันทัดไม่ใหญ่โตเป็นชายชาตรีที่เข้มแข็ง แต่ก็ทรงเป็นจอมทัพที่รบไม่เคยแพ้ อีกทั้งยังทรงมีอภินิหารมาแต่ทรงพระเยาว์ จากบันทึกถึงปาฏิหาริย์ของพระองค์นี่เอง จึงเป็นที่มาพระนามของพระองค์ว่าพระนารายณ์ โดยคำให้การขุนหลวงหาวัด ระบุว่า พระองค์มีพระนามเดิมว่าพระนรินทกุมาร เมื่อแรกเสด็จพระราชสมภพนั้น พระญาติเห็นพระโอรสมีสี่กร พระราชบิดาจึงโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าพระนารายณ์ หรือพระเจ้าลูกเธอพระนารายณ์ราชกุมาร นอกจากนั้นยังมีเรื่องเล่าจากพงศาวดารเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของพระนารายณ์ราชกุมารอีกมากมาย และสืบเนื่องจากเรื่องนี้เอง สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ทรงมีพระราชโอรสทั้งหมด7พระองค์ จนทำให้สงสัย พระโอรสองค์ใดที่จะมาสืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ นอกจากจะมีความสามารถแล้ว ยังต้องมีบุญญาธิการด้วย วันหนึ่ง พระองค์จึงทรงให้มีการเสี่ยงทาย ซึ่งได้ปรากฏในหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่าว่า พระองค์ทรงให้จัดพิธีการลอบเสี่ยงทาย พระโอรสทั้ง7 3วิธีด้วยกัน วิธีการแรก ทรงเสี่ยงทายด้วยพระขรรค์ ทรงทำสัญลักษณ์ไว้บนพระขรรค์1ใน7เล่มนั้น แล้วทรงตั้งจิตอธิษฐานว่า พระราชโอรสพระองค์ใดมากด้วยบุญญาธิการ ขอให้ได้พระขรรค์เล่มที่เป็นกษัตริย์ด้วย แล้วทรงให้พระโอรสเลือก พระสุรินทรกุมารหรือพระนารายณ์ทรงเลือกพระขรรค์เล่มนั้นได้ การเสี่ยงทายครั้งที่สอง ทรงเสี่ยงทายด้วยช้าง โดยนำช้างพระที่นั่งมา7เชือก และให้พระโอรสทั้ง7พระองค์ทรงเลือกช้างที่ต้องพระประสงค์ที่พระองค์ทรงอธิษฐานไว้ และก็ยังคงเป็นพระสุรินทรกุมารทรงเลือกช้าง ด้วยต้องพระราชประสงค์พระราชบิดาได้อีกตามเคยค่ะ เมื่อมาถึงการเสี่ยงทายครั้งสุดท้าย คือการเสี่ยงทายด้วยม้า พระสุรินทรกุมารหรือพระนารายณ์ก็ยังคงเสี่ยงทายได้ม้าที่พระราชบิดาทรงเสี่ยงทายไว้เช่นเคย พระเจ้าปราสาททองทรงมั่นพระทัยแล้วว่า พระสุรินทรกุมารหรือพระนารายณ์กุมารมีบุญญาธิการจะได้ขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์ครองกรุงศรีอยุธยาต่อจากพระองค์แน่แท้ แต่พระองค์ไม่ตรัสสิ่งใด เพียงแต่ทรงสอน ให้พระราชโอรสทุกพระองค์รักใคร่ปรองดอง อย่าคิดร้ายต่อกันเท่านั้น แต่พอถึงยุคปลายรัชกาล เมื่อพระราชบิดากำลังทรงพระประชวร บรรดาโอรสทั้ง7พระองค์ต่างทรงหวาดระแวง อันตราย เพราะเมื่อองค์ใดยึดอำนาจได้ ไม่พอใจหรือสงสัย โอรสองค์ใดก็อาจจะถูกกำจัดได้ โอรสองค์อื่นๆต่างก็เตรียมขุมกำลังไว้เพื่อป้องกันภัย เมื่อสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเสด็จสวรรคต เจ้าฟ้าชัยโอรสองค์โตก็ใช้อำนาจขึ้นครองราชย์แทน ทั้งที่ยังมีพระศรีสุธรรมราชา ซึ่งเป็นพระอนุชาของพระเจ้าปราสาททองที่ยังมีสิทธิ์ได้ขึ้นครองราชย์เช่นกัน เจ้าฟ้าชัยขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พระศรีสุธรรมราชากับพระนารายณ์ที่ต่างก็ซ่องสุมกำลังไว้เข้าชิงราชบัลลังก์จับเจ้าฟ้าชัยไปสำเร็จโทษด้วยท่อนจันทร์ พระศรีสุธรรมราชาขึ้นครองกรุงศรีอยุธยาได้เพียง2 เดือนเศษ พระนารายณ์ก็ชิงราชสมบัติ ด้วยสาเหตุที่มีเรื่องขัดเคืองพระทัยกันมาตลอด เพราะต่างก็ไม่ไว้วางพระทัยซึ่งกันและกัน สมเด็จพระศรีสุธรรมราชาคงกลัวจะถูกยึดอำนาจ ก็ทรงหาวิธีตัดทอนอำนาจพระนารายณ์หลายเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างพระศรีสุธรรมราชากับพระนารายณ์ก็ยิ่งตึงเครียดมากขึ้น สุดท้าย ความขัดแย้งที่ปรากฏอยู่ในพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยา ได้ระบุว่าสมเด็จพระศรีสุธรรมราชา พยายามจะร่วมสังวาสกับพระราชกัลยาณี พระขนิษฐาร่วมพระมารดาของสมเด็จพระนารายณ์ ทำให้พระนารายณ์และพระราชกัลยาณีไม่พอพระทัยมาก จึงเป็นสาเหตุหลักทำให้พระนารายณ์นำทหารที่มีชาวต่างชาติร่วมด้วยเข้าชิงราชบัลลังก์จากพระเจ้าอาในที่สุด สมเด็จพระนารายณ์ทรงขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา ทรงพระนามว่าสมเด็จพระรามาธิบดีที่3 หรือสมเด็จพระรามาธิบดีศรีสันเพชร แต่ประชาชนยังเรียกกันว่าสมเด็จพระนารายณ์เรื่อยมา และด้วยพระองค์ทรงมีวิสัยทัศน์ล้ำหน้ากษัตริย์ตะวันออกในยุคนั้น ทำให้ชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาติดต่อค้าขายด้วย ทำให้กรุงศรีอยุธยาเจริญรุ่งเรือง มีชื่อเสียงโด่งดังไปไกล ทั้งที่ตลอดรัชสมัยของพระองค์ จะมีการสู้รบกับข้าศึกทั้งภายในและภายนอกประเทศ แต่พระองค์ก็ทรงนำพาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองในทุกด้าน และยังทรงนำพาประเทศชาติติดต่อเจริญพระราชไมตรีกับนานาประเทศ ที่สำคัญคือฝรั่งเศส ทรงได้ส่งราชทูตไปเจริญพระราชไมตรี จนมีชื่อถนนสยามในประเทศฝรั่งเศสให้เป็นเกียรติแก่ประเทศชาติ หรือเมื่อบ้านเมืองมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้น พระองค์ก็ทรงแก้ไขด้วยพระปรีชาสามารถ จนบ้านเมืองผ่านพ้นวิกฤตไปได้ทุกครั้ง และด้วยพระบุญญาบารมีที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ สร้างความเจริญให้แก่ชาติบ้านเมืองนี้เอง ต่อมาพระองค์จึงได้รับสมัญญานามว่าสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สมเด็จพระนารายณ์มหาราชยังทรงส่งเสริมคนฉลาด คนดีมีฝีมือ เพื่อช่วยในการบริหารบ้านเมืองอีกด้วย โดยเฉพาะชาวต่างชาติ ที่ผ่านประสบการณ์สิ่งแปลกๆใหม่ๆ พระองค์จะทรงรับเข้ารับราชการ เพื่อมาช่วยสร้างความเจริญรุ่งเรือง และความยิ่งใหญ่ให้แก่กรุงศรีอยุธยาค่ะ อย่างเช่น คอนสแตนตินฟอลคอน หรือเจ้าพระยาวิชัยเยนเป็นต้น ฟอลคอนฉลาดเฉลียวเก่งรอบตัว จนเป็นที่ทรงโปรดปรานไว้วางพระทัยมาก ทำเอาขุนนางชั้นผู้ใหญ่และพระประยุรญาติของพระองค์ต่างอิจฉาริษยา กลัวฟอลคอนจะยึดอำนาจกรุงศรีอยุธยา เพราะได้นำทหารฝรั่งเศสเข้ามาในอยุธยามากขึ้นเรื่อยๆ จนผิดสังเกตในช่วงสุดท้ายรัชกาล และแล้วในที่สุด เมื่อสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงพระประชวรใกล้เสด็จสวรรคต พระสหายขุนนางผู้ใหญ่ที่สมเด็จพระนารายณ์ทรงไว้วางพระทัยมากที่สุด คือพระเพทราชา ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงร่วมกับขุนหลวงสรศักดิ์ ผู้ที่ตำนานกล่าวขานกันมากที่สุดว่า เป็นโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์ ได้ร่วมกันเข้ายึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์ ได้จับเจ้าพระยาวิชัยเยนหรือฟอลคอนไปประหารชีวิต เพราะกลัวฟอลคอนจะเข้ายึดกรุงศรีอยุธยาเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศส แล้วจับผู้ใกล้ชิดพระญาติวงศ์ไปสำเร็จโทษมากมาย และพอถึงคราวพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ ต่อมาเมื่อทรงพระประชวรใกล้เสด็จสวรรคต ก็ถูกขุนหลวงสรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือหลอกโอรสของพระเพทราชาไปสำเร็จโทษ และได้ขึ้นครองราชย์สืบต่อจากพระเพทราชาในเวลาต่อมาค่ะ ทำให้ไม่แน่ใจที่มีผู้กล่าวว่าการขึ้นครองราชสมบัติกรุงศรีอยุธยาส่วนใหญ่จะมีอาถรรพ์ มักจะแย่งชิงมาด้วยอำนาจและชีวิตเลือดเนื้อ ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ก็ทำให้น่าคิดอยู่เหมือนกันนะคะ